จังหวัดอุบลราชธานี Kick Off โครงการคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิของประเทศและคนไทย นายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขกำหนดนโยบายสำคัญ คือการให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิของประเทศและของคนไทย จะได้รับการดูแลส่งเสริมสุขภาพใกล้บ้าน ใกล้ใจ ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่และเป็นการต่อยอดระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ารักษาโรคทุกที่ ทั้งนี้เขตสุขภาพที่ 10 ซึ่งประกอบด้วย 5 จังหวัด พร้อมขับเคลื่อนนโยบาย และจะได้จัดกิจกรรมในระดับพื้นที่ ซึ่งมีความพร้อมในการดำเนินการทุกพื้นที่แล้ว ประชาชนจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำด้วย นโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน ถือเป็นของขวัญสำหรับที่รัฐบาลมีเจตนาให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม ประกอบด้วยหมอที่ 1 คืออสม.เป็นหมอประจำบ้านให้การดูแลรักษาเบื้องต้น หมอที่ 2 คือหมอสาธารณสุข หรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสถานบริการปฐมภูมิทำหน้าที่ให้บริการทางด้านการแพทย์และสุขภาพ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และหมอคนที่ 3 คือหมอเวชปฏิบัติครอบครัวทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย เชื่อมประสานเสริมความรู้ ทักษะให้แก่หมอคนที่ 1 และ 2 ให้มีความรู้และทักษะในการทำงานที่ดีขึ้นการทำงานจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพดูแลรักษาตามลำดับความรุนแรงของโรค มีการเชื่อมต่อข้อมูลผู้ป่วยระหว่างกัน และระบบส่งต่อรักษาอย่างไร้รอยต่อทั้ง 3 หมอ จะร่วมกันส่งมอบ 3 มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคือ มอบที่ 1 มอบแผ่นแนะนำตัวพร้อมบอกช่องทางการติดต่อสื่อสารกับหมอ มอบที่ 2 มอบชุดของขวัญให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งจะถูกเยี่ยมก่อนพร้อมกับของขวัญจากทีม 3 หมอ และมอบที่ 3 คือมอบบริการที่ 3 หมอจะได้วางแผน และเชื่อมประสานระบบการให้คำแนะนำให้คำปรึกษา การรักษาและส่งต่อเมื่อจำเป็น และนับจากนี้เขตสุขภาพที่ 10 ได้เปิดตัวกิจกรรมส่งมอบของขวัญปีใหม่ กระทรวงสาธารณสุขปี 2564 ซึ่งทั้ง 5 จังหวัดจะได้ขับเคลื่อน และส่งมอบของขวัญให้กับทุกครัวเรือน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรับทราบข้อมูลนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะ เอายกตัวอย่างเช่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ เราก็ตอนนั้นเราถูก มีการล็อกดาวน์นะ ในช่วงปีใหม่ปีนี้เองเนี่ย จะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนธันวามาเนี่ยมีสถานการณ์ที่การระบาดของโควิด -19 นะ แล้วก็มีส่วนที่กระจายไปในจังหวัดต่างๆ ทีนี้ในช่วงเทศกาลเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของประเพณีนะฮะทุกคนไปทำงานต่างจังหวัด ก็อยากจะกลับมาที่บ้านนะมาเฉลิมฉลอง แต่ปีนี้ คงต้องนะฮะให้สังเกตคงต้องขอให้ อยู่กิจกรรมที่อยู่ในบ้านนะ กิจกรรมต่างๆที่เป็นเขาดงเขาดาวอะไรเนี่ยผมว่าลดลงเยอะแล้วนะลดลงก็คือมันเป็นการสุ่มเสี่ยงในผู้คนที่มาอยู่รวมกันมากๆนะฮะ ทีนี้ถามว่า ในช่วงสงกรานต์เองเนี่ยถ้ากลับบ้านก็ให้อยู่กับครอบครัวนะก็ เฉลิมฉลองกันเล็กๆน้อยๆในโดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ห่างไกลนะฮะที่มีพื้นที่ นะที่สีเขียวนะฮะก็สามารถที่จะเฉลิมฉลองในบ้านได้ก็ไม่แนะนำที่จะไป รวมกลุ่มมากๆนะถ้าใน เมืองใหญ่ๆนะกิจกรรมเขาดาวต่างๆยกเลิกไปเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปีนี้เป็นปีพิเศษที่เราจะต้องป้องกันเรื่องของการระบาดของโควิดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยเนื่องจากมีการสัญจรนะไปมา ก็จะมีโอกาสที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นเรื่องการรณรงค์ ในเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลเนี่ย นะก็จะต้องทำเหมือนทุกๆปีนะฮะเพราะว่า เรื่องของการเดินทางเรื่องของกฎจราจร เรื่องของเมาแล้วขับนะซึ่งจะเป็นประเด็นสำคัญในการที่เกิดอุบัติเหตุ นอกจากนั้นเองเนี่ย ในด่านต่างๆเราจะเห็นว่ามีด่านที่จะอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลเอง เราก็จะพ่วงในเรื่องของการคัดกรองอุณหภูมิด้วยนะฮะเพื่อที่จะ คัดผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงที่จะเข้ามา ให้สามารถที่จะ เข้าสู่ระบบในการที่จะดูแลวินิจฉัยครับ
ทางด้านนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 กล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดทีม 3 หมอ ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข และตามจำนวนประชาชน โดยใช้อสม.หมอประจำบ้านจำนวน 35,155 คน หมอสาธารณสุขจำนวน 1,543 คน และหมอครอบครัวจำนวน 186 คน ดูแลครอบครัวจำนวน 172,243 ครอบครัว ครอบคลุมผู้ป่วยติดสังคมจำนวน 158,227 คน ผู้ป่วยติดบ้านจำนวน 7,926 คน และผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3,000 คน ดังนั้นเพื่อส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดกิจกรรม Kick Off ระดับจังหวัด เพื่อมอบนโยบายให้ทุกอำเภอได้ไปขับเคลื่อนมอบของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ให้กับประชาชนชาวอุบลราชธานีทุกคน ภายใต้นโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน โดยทุกอำเภอต้องมีการมอบบัตรแนะนำตัว 3 หมอ มอบการดูแลและชุดของขวัญปีใหม่แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงและนอกจากจังหวัดอุบลราชธานีจะ Kick Off โครงการ คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คนแล้ว ยังได้ใช้โอกาสนี้ในการประชาสัมพันธ์ เน้นย้ำให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลตนเอง ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามหากมีประชาชนเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง ให้รีบแจ้งและรายงานให้หน่วยงานสาธารณสุข และผู้นำในพื้นที่รับทราบ และขอให้ประชาชนตระหนักต่อการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ร่วมกันอย่างเต็มที่ และไม่ให้เกิดการตื่นตระหนกในพื้นที่ ขอกำชับเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด